หนึ่งสอง
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เอากล้องท่านผอเนี่ย นะ
ครับได้ครับ
ผมขออนุญาตนะครับมัน
มันย้อนแสงใช่ไหม
ครับตรงนี้ได้ครับครับได้ครับหนึ่งสอง